สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมซ่อม SUOER นะครับรุ่น ยี่สิบสี่ โวลต์ สามพัน วัตต์นะครับตัวนี้คือตัวที่ทำคลิปไปก่อนหน้านะตัวที่ลูกค้าส่งกลับมาซ่อมอาการ เอ ที เอส ไฟชนกันเครื่องระเบิด ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับมี output ออกนะสามารถจ่ายโหลดได้ pure sine ออกปกตินะครับส่วนฝั่ง เอ ซี ซ่อมแล้วนะตอนนี้ปรากฏว่ามีอาการซ้อน นะครับซ้อนยังไงมาดูกันผมวัด สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม สัญญาณพันฝั่ง ดี ซี to ดี ซี อยู่นะครับตอนนี้ นะ สังเกตเห็นตอนนี้ไม่ได้จ่ายโหลดนะเสียบปลั๊กไว้เฉยๆเปิดเครื่องแล้วนะนะครับยังไม่ได้จ่ายโหลดนะเรามาดูสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม กันนะนี่เห็นไหม มันจะ on แค่นิดเดียวนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะ on สัญญาณแค่นิดเดียวนะครับ เพื่อรักษาไฟ ดี ซี ตรงนี้นะครับอยู่ราวๆสามร้อยไปลายๆถึงสี่ร้อยโวลต์นะครับจุดนี้ นะทีนี้เมื่อเจอโหลดนะครับ เมื่อมีโหลดมาดูสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะเห็นไหม มันไม่ boost นะครับปกติมันมันมันจะขยายสัญญาณขึ้นนะครับอ่า พี ดับเบิลยู เอ็ม จะทำงานหนักขึ้น นะมันควรที่จะทำงานเพิ่มขึ้นแต่ นะเดี๋ยวผมจะเปิดโหลดให้ดู มันทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างนะครับมีอาการซ้อนในเครื่องนี้นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมจะเห็นได้ว่าอ้าว เรียบร้อยหายไปแล้ว อ่ะเปิดขึ้นมาใหม่ นะครับ อาการนี้นะผมหมด MOSFET ไป สามสี่ ตัวแล้วนะครับ อยู่ดีๆก็ช็อตนะครับเพราะว่าสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม มันออกมาแบบผิดปกติ นะ เดี๋ยวผิดปกติยังไงเดี๋ยวให้ดู นะครับอ่ะผม off เครื่องทีนี้เปิดขึ้นใหม่ ปึ๊บ นี่สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม อันนี้คือ อ่ามันชาร์จประจุเต็มแล้วนะครับแต่มันก็ยังเพี้ยนๆอยู่เห็นไหม มามาหายหายนะครับมันไม่สม่ำเสมอเมื่อมีโหลด เห็นไหม มันไม่ขยายสัญญาณนะครับตอนนี้ไม่ไม่ขยายเลยก่อนหน้านี้ขยายอยู่นะครับขยายแล้วก็หายไปขยายแล้วก็หายไป นะครับ นี่เห็นไหม จับอยู่ตรงนี้นะ เมื่อกี้เปิดโหลดเข้าไปนะทีนี้ ถ้าอ่าเป็นลักษณะนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะจับสัญญาณที่ฝั่ง output ให้ดู ถ้ามันเกิดไม่ขยายสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ย นะครับปัญหาที่เกิดขึ้น เดี๋ยว ปัญหาที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ทีนี้ผมจะจับสัญญาณที่ฝั่ง output นะครับ scope ตัวนี้นะครับสามารถจับ output สองร้อยยี่สิบ ได้โดยตรงนะครับ สามารถจับได้เลยบางรุ่นทำไม่ได้นะครับก็ต้องเช็คสเปค scope ดีๆเดี๋ยวพังนะครับโอเคทีนี้ ปรับย่านละทีนี้เปิดเครื่อง เอาใหม่ยังไม่ปลดเบรกเกอร์แบตเข้า ปุ๊บ นะครับเรามาดูสัญญาณ sine wave ที่ออกนะเห็นไหม ก็ตอนนี้ออกปกตินะครับห้าสิบเฮิรตซ์แรงดันสองร้อยสามสิบ สัญญาณปกตินะครับ อ่าแต่เมื่อเจอโหลด ปึ๊บ นี่เห็นไหม อ่ายุบยุบยับยับนะไปแล้ว นะครับ อ่าเดี๋ยวบูตขึ้นมาใหม่ นะ นี่ อ่าตอนนี้ไม่มีโหลดนะครับอ่าทีนี้เมื่อเจอโหลดไฟไฟตรงนี้มันจะหายไปเพราะว่าเนื่องจากว่าไฟ ดี ซี ตรงนี้นะครับปกติจะมีสามร้อยไปปลายถึงสี่ร้อยโวลต์ ปกติตรงนี้ไฟจะไม่ตกนะครับ แต่รอบนี้เมื่อเจอโหลดไฟตรงนี้ตกนะครับเนื่องจากว่า MOSFET ทำงานไม่เต็มที่มันไม่บูตนะครับเพราะว่าสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ไม่จ่ายมานะครับไม่ได้เป็นที่กระแสไม่พอนะตัวนี้ผม limit ไว้ตั้งยี่สิบแอมป์ นี่กระแสพอนะครับกระแสฝั่ง ดี ซี พอนะครับ ไม่ได้เป็นที่กระแส เป็นที่สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวมันเองไม่สั่งผลิตพันธุ์ออกมานะครับ ทีนี้นะเรามาไล่วงจรกันผมปิดเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาต เคลียร์ไฟจุดนี้ออกก่อนนะครับ นี่สามสี่ร้อยโวลต์ไม่ใช่เล่นๆนะครับ โอเคทีนี้เรามา วิเคราะห์อาการนะครับ ไฟตรงนี้นะครับอาการที่ output ตกนะครับ output ตกก็เนื่องจากว่าไฟ ดี ซี to ดี ซี ตรงนี้ตกนะครับผมวัดแล้วไฟจุดนี้ตกนะครับ มันตกเพราะอะไรนะครับก็บอกแล้วว่าสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม มันไม่ส่งมาขับ MOSFET MOSFET ก็ไม่สามารถทำงานได้เต็มที่มันก็ไม่ไปขับหม้อแปลงหม้อแปลงก็ผลิตไฟออกมาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไล่ย้อนไปเรื่อยๆ ตาม step นะครับอ่า ดี ซี ไม่มานะครับ ดี ซี จุดนี้ไม่มาเพราะอะไรมาน้อยนะครับแรงดันตกเพราะอะไรไล่ขึ้นไปทีนี้ไปหา MOSFET นะครับ MOSFET ทำงานได้น้อยนะครับ เราวัดสัญญาณที่ขา MOSFET ดูแล้วสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม มันมามาหายหายบางทีมาเต็มบางทีมาเป็นขีดๆอย่างที่ถ่ายให้ดูแล้วเมื่อกี้นะครับกะจะถ่ายให้ดูตอนตอนสัญญาณมันมาเต็มนะครับแต่ตอนที่ไปถ่ายเมื่อกี้นะครับสัญญาณมันหายไปแล้วเครื่องนี้แปลกตรงที่ว่านะครับ เปิดเครื่องแรกๆเลยนะครับเปิดเครื่องตอนแรกเลยสัญญาณจะมาเต็มปกติ ดี ซี ตรงนี้ไม่ตกจ่ายโหลดได้เป็นพันวัตต์ผม test แล้วนะครับแต่อยู่ๆนะครับ มันก็เพี้ยนไปอยู่ๆสัญญาณตรงนี้ก็หายไปนะครับทำให้ไฟ ดี ซี ตรงนี้ตกนะครับ พอไฟ ดี ซี ตรงนี้ตก เอ ซี output ตรงนี้มันก็ตกด้วยมันทำงานไม่ได้นะครับ เราก็เลยต้องมาหาสาเหตุว่าทำไม ดี ซี ตรงนี้มันตกได้ยังไงเราก็บอกไปแล้วสัญญาณพันมันไม่มาขับ MOSFET ทีนี้เราก็ต้องไล่ย้อนไปดูว่าอ่ะทำไมสัญญาณพันไม่มานะครับบอร์ดตัวนี้ใช้ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม เป็น เอส จี สามห้าสองห้า นะครับเป็นเบอร์ทั่วไปเบอร์ยอดฮิตนะครับนี่ นะบอร์ด พี ดับเบิลยู เอ็ม มันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยน ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ไปแล้วนะครับ เอช จี สามห้าสองห้า เปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้ว ก็ยังไม่จบนะครับ ยังไม่หาย ทีนี้ถ้า ไอ ซี สร้างพัน ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม มันตัวมันเองไม่เสียนะครับ เนื่องจากเปลี่ยนแล้วก็ไม่จบ ก็ต้องสืบต่อไปนะครับ อาจจะเป็น ไอ ซี ที่ทำงานร่วมกันนะครับ นอกจากจะผลิตสัญญาณพันแล้วนะครับ บอร์ดตัวนี้ยังทำหน้าที่ตรวจสอบ กระแสตรวจสอบแรงดันนะครับว่า ว่าแรงดันสูงแรงดันต่ำมันจะมี ไอ ซี Op Amp อยู่อีกตัวหนึ่งเป็น แอล เอ็ม นะครับสามสองสี่นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ ซี Op Amp นะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่ protection ต่างๆ ไม่ว่าจะ กระแสแรงดันเกินแรงดันต่ำตัวนี้จะทำงานนะครับ มันเป็นส่วนของตัวนี้อยู่เดี๋ยวนะครับ ผมจะลองเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้นะครับ แล้วมาดูกันว่า อรอบนี้มันจะจบไหมนะครับ ขออนุญาตเป็นทำเป็นอีกคลิปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเล่าอาการให้ฟังกันเท่านี้นะครับ ใครอยากรู้ว่าเครื่องนี้จะจบยังไง ก็โปรดติดตามชมตอนต่อไป โอเค เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ